สูตรคณิตศาสตร์นะครับ ชื่อว่าคัมภีร์ปราบเซียนนะครับ15 เรื่องนิยมออกสอบนายสิบตำรวจนะทุกสายงานนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเตรียมตัวสอบนายสิบตำรวจอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าน้องจะเริ่มต้นคณิตศาสตร์นะครับ น้องสามารถใช้คู่มือนี้ได้เลยนะครับ จะมี 17 หน้านะครับ นอกจากปกด้านในเนี่ยเขียนด้วยลายมือหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนาะก็ตั้งแต่เรื่องเลขยกกำลังนะครับ คือมันจะเขียนเป็นคำพูดพี่เลยนะครับ ก็ โจทย์สมการนะครับ สมการอายุ สมการท่อน้ำอะไรประมาณนี้คอรนหรมการคิดเปอร์เซ็นต์นะครับจำนวนจริงจำนวนนับจำนวนเฉพาะนะพื้นที่เส้นรอบรูปนะครับ การแก้สมการเศษส่วน การบวกลบคูณหารเลขติดรูทแล้วก็มี ในส่วนของเนี่ยสมมติเรื่องการคิดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับ นะครับก็จะมีสูตรให้นะครับ แล้วก็ตัวอย่างโจทย์ ถ้าสมมติน้องลืมสูตรเนี่ยน้องก็สามารถเปิดในนี้ได้เลยเนาะไม่จำเป็นต้องเปิดหนังสือเล่มใหญ่นะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับกำไรเท่ากับขายลบทุนอะไรประมาณนี้ เอาเรามาดูเรื่องของเรา